ประเด็นต่อไปครับ เป็นที่น่าสังเกตว่ากปปส แล้วก็คุณสุเทพได้ส่งคนไปปิดล้อม เช่นธนาคารธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ไปปิดล้อมธนาคารกรุงไทย ไปปิดล้อมธนาคารออมสิน เรียกร้องให้ธนาคารเหล่านี้ไม่ปล่อยเงินกู้ให้กับรัฐบาลเพื่อนำไปชำระชาวนาที่มาจำนำข้าว ปากหนึ่งคุณสุเทพก็บอกว่า เมื่อรัฐบาลไม่ชำระเราสู้กปปสชนะแล้วจะชำระให้ แต่ขณะเดียวกันคุณสุเทพก็ไปปิดล้อมธนาคารของรัฐต่างๆ เพื่อไม่ให้รัฐบาลได้นำเงินไปชำระชาวนาที่จำนำข้าวหรือมีใบประทวน สิ่งสองสิ่งนี้มันขัดแย้งกันนะครับ เพราะนั้นจึงอยากจะถามคุณสุเทพว่าคุณจะเอาอะไรแน่นะฮะ คุณหาเสียงกับชาวนาเพียงเพื่อที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาลใช่หรือไม่นะครับ